สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กลับมาพ้อกับยายเผิงแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายเผิงจะพามาเบิงราคางัว อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตลาดนัดโคกระบือคำอุดมดงสว่าง ตั้งอยู่บนดงสว่าง ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเด้อค่ะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัว มาซื้อไปเลี้ยง หรือว่ามาเลาะเบิ่งราคาก็สามารถมาได้ ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายเผิงนำแน่เด้อค่ะ แม่นี่ห้องเท่าไดก็ค่ะ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พัน
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
เป็นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อค่ะ ตอนนี้ท้องไหมยังค่ะเนี่ย
สงสัยสิยังเพราะว่าลูกมันขายของว่า
ลูกเพิ่นจักเดือนตัวที่ขายไป
ตัวขายไปแล้วมันสองหมื่นสองหมื่นสองปีกว่าๆนี่นะ
ปีกลัว ปีกลัวแม่บ่ทันท้องไหมอยู่
โมโหได้ว่าสื่อเขาเนาะ
บ่แน่ใจ
มันแน่ใจบ่พันตัวกัน
ห้ามตัวกันเครื่องดำเด้อค่ะ
ตัวนี้จังเมไข่
สูงร้อยประมาณสามสิบนี่แหละค่ะ
แม่ไข่สามหมื่นห้าต่อได้
เบิ่งตัวที่สองเด้อค่ะ
การสมเล่
กัดผสมเล่ สูงประมาณร้อยสามสิบนิดๆค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่นี่
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันท้องบ่
ท้องหกห้าหกเดือนห้าเดือนกว่ามันพอหกออก
ท้องห้าหกเดือนห้าเดือนกว่าบ่ทันถึงหก มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่ค่ะ
บ่มีนะคะลดได้หลายบ่ค่ะ
พอได้โยถ้าคุยกัน
ตัวที่สามนี่แหละค่ะ
สามหมื่นห้าร้อย
สามหมื่นห้าร้อยเพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
นี่มันสิประมาณสองตัวสามตัวเลยล่ะ
ประมาณสองตัวสามตัวตอนนี้มันท้องไหมยังค่ะ
ตัวนี้บ่บ่บ่รับประกันเพราะว่าซื้อเขามาค่ะ
บ่แน่ใจเนาะค่ะ สูงประมาณซ้ำกันนี่แหละค่ะ ประมาณร้อยสามสิบ เครื่องดำเด้อค่ะตอนนี้ แม่นบ่
ครับครับ
เครื่องดำเด้อค่ะ มาตัวที่สี่ ตัวที่สี่ห้องเท่าไดค่ะนี่
ห้องสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพัน
เครื่องดำสีแดง
เพิ่นเคยให้ลูกมายังค่ะ
ย่างค่ะย่างงัวน้อยงัวสาวงัวสาว
แม่สาว แม่สาวจักปีค่ะนี่
งัวสาวประมาณสองปี
ประมาณสองปีเด้อค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะ สูงประมาณร้อยสี่สิบได้ค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะตอนนี้
โอ้ย
เบิ่งตัวที่หาของเพิ่นนะคะตัวผู้ ตัวผู้นี่ห้องเท่าใดค่ะนี่
ห้องสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพัน จักปีนี่ค่ะตัวนี้
ปีกว่าคือกัน
ปีกลัวๆเด้อค่ะสูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะนี่
ได้นิดๆหน่อย
ได้นิดๆหน่อยๆเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
เก้าสองเจ็ดศูนย์
เก้าสองเจ็ดศูนย์ในหอยยุ่มทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เบิ่งโตต่อไปเลยค่ะแม่ลูกแม่ลูกบ่ค่ะ ห้องเท่าใดค่ะแม่ลูกนี่
มันเป็นเป็นเครื่องแม่มัน เป็นเครื่องกระดำเครื่องจำปา
ห้าหมื่นแปดแม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
ตัวแรก
ตัวแรกลูกเพิ่นจักเดือนเนี่ยค่ะ
ลูกเพิ่นประมาณเดือนสองเดือน
ลูกประมาณสองเดือนเด้อค่ะตัวผู้ แม่เพิ่นสมไหมยังคะนี่
ยังจ้ะ
ยังนะคะเพิ่นสูงประมาณเท่าใดเนี่ยค่ะ
สี่สิบบวก
ประมาณร้อยสี่สิบบวกเด้อค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะราคานี่ ลดได้นิดหน่อยเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดสองหนึ่ง
สี่แปดสองหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
ขาจ้ะ
ขามาได้ไสค่ะนี่
บุญทวี
บุญทลีขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้าสิบ
ห้าหมื่น
แม่น
แม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกแรก
ลูกแรกลูกเพิ่นจักเดือนนะคะ
ถ้าก็ได้สองเดือน
ลูกได้สองเดือนแล้วค่ะแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบนะเครื่องดำค่ะ พ่อใหญ่ลูกตัวผู้ตัวแม่
ตัวเถิก
งัวสี่มือซ้ำงัวสี่มือ เพื่อว่า
มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
ออกงัวออกสี่มือซ้ำนี่
รถได้หลายบ่ค่ะ
โอ้ยบ่หลายหลายเลย
ผมเห็นว่า
ประมาณ เด็กน้อยเด็กน้อย
เล็กน้อยนะคะลูกงามงามขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
เออแม่มันเกิดแม่มันเกิด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เก้าสามหนึ่ง
สี่เก้าสามหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสองพอยังนะคะ
พ่อผ่านครับ
พ่อผ่านบัตรดอนยาวขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
นี่นี่สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันแม่สาวน้อย
ฝากไว้ด้วย
มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
มีตำหนิหยังเลย
รถได้หลายบ่ค่ะ
รถได้หลาย
เพิ่นสูงเท่าใดค่ะแม่เนี่ย
สิบร้อยสามสิบบวกบ่
ร้อยสามสิบบวกแล้วค่ะ มีมาจากโตค่ะมื้อนี้
มาสองตัว
ห้องเท่าใดค่ะแม่เนี่ย สองหมื่นหกพันแม่สาวน้อยได้ค่ะเนี่ยเครื่องดำ สูงประมาณร้อยสหาได้ค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะนี่ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองแปดสอง
สองแปดสอง
ศูนย์แปดห้าหก
ศูนย์แปดห้าหก ขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
เปิดไว้สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันเพิ่นเคยให้ลูกยังค่ะ
ครับ ยั่งครับมั่วแม่สาว
หัวแม่สาว
เป็นสารตลอดหนึ่งครับพันในผสม
อ๋อเพิ่นขึ้นเท่านึงแล้วแต่บ่ได้ผสมร้อยสี่สิบเด้อค่ะ
ครับ ครับ มั่วแม่สาวประกันขั้นหมันเอามาส่งขึ้น
เครื่องดำกกหางใหญ่หางยาว รับประกัน
รับประกันให้พร้อม
ถ้าแม่นหมันนำมาส่งคืน
ครับ
งามงามค่ะตัวนี้
เพราะว่าหัวหูที่มาที่ไปนะครับ
อ๋อ ลดได้หลายบ่ค่ะเนี่ย
รถได้อยู่ครับ
มีตำหนิบ่ค่ะ
บ่ครับประกันทุกถอนตีนม
ประกันทุกถอนสีนุ่ม
ขึ้นแล้วรอบหนึ่งทำให้ในผสมนะครับ
ขึ้นแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่บ่ได้ผสม มีตัวใดอีกค่ะเนี่ย ตัวนี้
ครับ
แม่นี่ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
เปิดไว้เก้าพันครับสองเก้า
สองหมื่นเก้าพัน
ครับพ่อแม่สาว
หัวแม่สาวคือกันเด้อค่ะ
กำลังในสิบเดือน
โอ้ตัวใหญ่นะ
ครับ
กำลังได้สิบเดือน
แข้งขามันใหญ่
สูงประมาณร้อยสามสิบเนี่ยแหละค่ะ บ่มีตำหนิคือกันบ่ค่ะเนี่ย
บ่ครับ รับประกันให้ตำนี้
ลดได้หลายบ่ค่ะเนี่ย
กะลดได้อยู่ครับ
มีตัวใดอีก ตัวน้อยน่ารักนี่
ครับผู้นี้เปิดสองหกห้าครับ แม่ลูก
แม่ลูกสองหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ
ลูกมันเป็นชาโลเล่เด้อค่ะแม่ให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
น่าจะลูกสองครับ
ลูกสองโตแล้วเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำนะคะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สามสองเจ็ดครับ
ศูนย์สามสองเจ็ด
ครับ คนซื้อเพ่งครับ
แม่หอยเพ่งน้ำยืน
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดคะแม่เนี่ย
สี่หมื่นหกพันครับ
สี่หมื่นหกพันมันก็ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกสามในท้องครับ ประกันท้อง
ลูกสามในท้องประกันท้องผสมยังมากค่ะ
ผสมโตครับ
ผสมโตมาเด้อค่ะสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกเด้อค่ะสูงสูง มีตำหนิยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีครับทุกถอนรับประกันสิบปี
ทกถอนรับประกันสิบปี ขอเบอร์โทรไว้นำเนี่ยค่ะ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ห่วยเจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
แปดสี่สามห้า
แปดสี่สามห้า
บอยโคกน้อย
บอยบนโคกหน่อยเด้อค่ะขอบคุณค่ะห้องเท่าใดค่ะแม่เนี่ย
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ด
ลดได้ ลดได้ค่ะ
ลดได้หลายบ่ค่ะ
อ่าลดได้จนกว่าสิพอใจกันก็ว่าแม่สาวค่ะกำลังสม
หัวแม่สาวผสม
กำลังสมทับโต
ทับโตมาสูงเท่าใดนี่ค่ะ
บอกว่าถือ
ร้อยสี่สิบห้า
จักว่า
ร้อยสี่สิบห้าบวกได้เด้อค่ะ
ว่าบ้านว่าคอก
งามอยู่เนาะค่ะ
ว่าบ้านว่าคอก
มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีค่ะ
บ่มีเด้อค่ะ
ค่ะบ่รับประกันแต่ว่าว่าท้องท้องคือบ่ท้องบ่รับประกัน
อ๋อแต่ว่าตำหนิบ่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
เบอร์โทรบ่ บอกเบอร์โทรเพิ่น อ่าศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดคะแม่นี่
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันสูงประมาณร้อยสามสิบบวกนี่แหละค่ะ เครื่องดำกกหางใหญ่หางกระยาวเลยเด้อค่ะ ปีเท่าใดนี่ค่ะ แม่สาวนี่ อายุเท่าใดแม่สาวนี่
ประมาณเจ็ดแปดเดือนเนี่ยครับ
เจ็ดแปดเดือนเด้อค่ะลดได้หลายบ่ค่ะนี่
ครับได้อยู่ครับ
แล้วเบื้องหน้าเพิ่นนิดนึงค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีครับประกันตำหนิ
รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ
ประกันให้ทุกอย่าง
รับประกันให้ทุกอย่าง เบิ่งเล็บเบิ่งหน้าเพิ่นเด้อค่ะหน้าน่ารักน่ารัก ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
ห้าห้าหกสอง
ห้าห้าหกสองพอหยังอะค่ะ
พอรีบครับ
พอลีด
ครับหนองแวงบ้านหนองแวง
บ้านน้องแว้งขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแม่สาวน้อย
แม่สาวน้อยนั่นก็หมื่นแปดพันห้า
โตนั่นหมื่นแปดพันหาเด้อค่ะแม่สาวน้อยคือกัน
แม่น แม่สาวน้อยคือกัน
ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละค่ะ เครื่องดำเลยนะคะลดได้หลายบ่ค่ะนี่
ลดได้หน่อยหนึ่ง
ลดได้น้อยนึงนะคะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
แอน
ขอบคุณค่ะ พอพันค่ะพอพันห้องเท่าใดนี่ค่ะ
ห้องห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพันจักปีค่ะพอพันตัวนี้
ยี่สิบเดือน บ่ทัน
ปีกับ
ครับแปดเดือน
แปดเดือน สูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
สูงร้อย ห้าสิบสี่สิบบวกอยู่ดอก
สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่เด้อค่ะตัวใหญ่ขนาดค่ะลดได้หลายบ่ค่ะเนี่ย
ได้หลายอยู่ครับ
มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิหยังเด้อค่ะมีมาจากโตค่ะมื้อนี้
มีมากับกล้วยขายแล้ว
กล้วยขายไปแล้ว ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
สองแปดหกสอง
สองแปดหกสองแม่หอยปันบ้านน้องสนุเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าใดคะแม่นี่
ห้องสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพัน เพิ่นเคยให้ลูกมาจากโตเหรอคะ
เคยให้ลูกมาสามตัว
เคยให้ลูกมาสามโตแล้วเด้อค่ะตอนนี้แยกลูกไปเบิดแล้ว
ครับ
แม่ท้องไหมยังค่ะ
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนนะคะผสมยังมาเนี่ยค่ะ
ผสมโตครับ
ผสมโตมาเลยค่ะสูงประมาณร้อยสี่สิบได้ค่ะ เครื่องดำเลยค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะนี่ ลดได้นิดหน่อยมีตำหนิหยังบ่ค่ะ บ่มีตำหนิเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ดเจ็ด
สามเก้าเจ็ดเจ็ดอบตไหมบันคำอุดมนะคะขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้องเจ็ดห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันแม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
แม่นี่ลูกแรกในท้อง โอ้ลูกสองในท้อง
เพิ่นให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งตอนนี้ท้องลูกตัวที่สอง ลูกตัวนั้นเพิ่นอายุเท่าใดนะคะ
ตัวนี้ได้ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนนะคะเป็นตัวแม่งามขนาด แม่เพิ่นสูงประมาณร้อยสามสิบห้านะคะ
แม่นี่สมสมแล้วสมลักกี้
แม่ผสมแล้ว
เออ
ผสมล็อกกี้มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดมีใบพร้อม
เบิ่งใบเบิ่งหลอดเด้อค่ะ
หลอดมันมันตกเสีย
ล็อกกี้เบิ่งสั้นๆนะล็อกกี้เด้อค่ะ มีใบมีหลอด
โอ้ยเบอร์โทรเพิ่นลืมเด้อบาทเนี่ย
เอาไปแห้ง
บาทไฟแดงคำอุดมว่างามว่าซั่น
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เด้เครื่องดำโคกหางใหญ่หางกระยาวค่ะรถได้หลายบ่ค่ะนี่
รถได้ก็บ่ได้หลายปานใดดอก
รถได้ก็บ่ได้หลายเด้อค่ะมีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีตำหนิหยังแม่มัน
เบิ่งเล็บเพิ่นนะคะเล็บงามอยู่บ่มีตำหนิเด้อค่ะลูกก็บ่มีตำหนิ
ลูกอยากดังแน่น้อยหนึ่ง
ดังหมองข้อนิดนึง
เออนี่หนึ่ง
เบอร์โทรกะลืม
ลืมเบอร์นั่นมันถิ่มเบอร์ไม่เหรอมันเลยจำบ่ได้
พ่อ อ๋อเปลี่ยนเบอร์ใหม่จำเบอร์บ่ได้พ่อใหญ่แดงพ่อใหญ่แดงง่วงงาม
เออไฟแดงว่างามคำอุดม
บัตรคำอุดมเด้อค่ะ แม่สาวนี่ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดพันสูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ประมาณร้อยสาม
ประมาณร้อยสามสิบห้าเด้อค่ะจักปีนี่ค่ะแม่สาวนี่
ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนเด้อค่ะ แดงดีขนาด ปีสี่เดือนลดได้หลายบ่ค่ะนี่
ลดได้เล็กน้อย
ลดได้เล็กน้อยเด้อค่ะเครื่องดำเด้อค่ะแต่นี่ มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่
บ่มีเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
แปดสามหกสาม
แปดสามหกสามในหอยหยังเนี่ยค่ะ
ห้อย เพชร
ในหอยเพชรมาได้ใส่ค่ะ
ทุ่งศรี
ทุ่งศรีอุดมขอบคุณค่ะ มาเบิ่งงัวไซส์มินิเฮาเด้อค่ะบาทนี้ เท่าไดแม่ลูกนี่
สองสาม
แม่ลูกนี่สองสามเด้อค่ะ ลูกตัวที่
สอง
ลูกตัวที่เท่าใดของเพิ่นเนี่ยค่ะ บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจ
แม่แม่ดำๆก็ลูกด่างๆนี่เด้อค่ะสองสามแม่ขาวๆก็ลูกออกแดงๆนิดนึงสองสี่
หนึ่งหมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพัน ก็ง่วงก็โดนมั่งวันไหน
หาบ่ได้
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองสี่
สามสองสี่
ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
ศูนย์เก้าสี่หนึ่งหนองวันบรรทุงเที่ยงเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เออสามตัวตัวนี้ราคาสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันจักปีนี่ค่ะตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ปีกว่า
ปีกัวตัวผู้ป่ะค่ะนี่
ตัวผู้ครับ
ปีกัวเด้อค่ะสองหมื่นหกพันสูงประมาณร้อยสหาได้ค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่มีตำหนิครับ
ตัวผู้นั่นแหละค่ะเท่าไหร่
ตัวนั้นสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพันเพิ่นมีแต่ตัวผู้เด้อค่ะสูงพอๆกันนะคะสูงกว่าตัวแรกนิดนึง ตัวที่สอง
ตัวนี้ ตัวนี้สองปีครับ
สองปี ตัวที่สองสองปีแล้วเด้อค่ะ ตัวที่สามนี่แหละค่ะ
นี่ราคาเดียวกันครับ
สองหมื่น
สอง สองหมื่นแปดพันบาท
สองหมื่นแปดพันบาท
ราคาห้องครับ
ราคาห้องแล้วค่ะ ตัวนี้สีแดงค่ะ สูงประมาณร้อยเท่าหาคือกันค่ะ ตัวนี้
อายุเท่ากันครับ
สองปีคือกัน
ครับ
ลดได้หลายบ่ค่ะ แต่ละตัวเนี่ย
ลดได้ประมาณตัวละพันครับ
ลดได้ประมาณตัวละพันนะคะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ
ดีเบิดทุกอย่างครับ
ถ้าแม่นไผอยากซื้อไปขุนนี่ โอเคเลยเนาะ
โอเคมันได้แก่ครับ
เป็นงัวขุนพอดีเลย
ว่าผมพอดี
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่สามสี่
สองสี่สามสี่
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
ครับผม
ไม่หอยยังก็ค่ะ
ไม่ค่อยหน่อยครับ
ไม่หอยน้อยไม่ได้ใส่ค่ะนี่
ขีดกันทะลักเข้าเนี่ยครับ
กันทะลักเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะแม่นี่ สามหมื่นห้าพันเพิ่นเห็นลูก จักโตแล้ว
สองตัว
สองโต หมายถึงว่าคลอดมาแล้วสองโต
มันก็ถืออยู่หั่นละ
ตอนนี้เพิ่นท้องไหมยัง
ท้องแล้วท้องแล้ว
ท้องแล้วจักเดือนค่ะเนี่ย
สามเดือนจะเข้าสี่เดือนแหละ
สามเดือนจะเข้าสี่เดือนผสมยังมากค่ะ
เอ่อผสมพอ
ทับโต ผสมทับโต
เออครับตัวครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนี่ยแหละค่ะลดได้หลายบ่ค่ะตัวนี้
อ่าก็คุยกันได้
คุยกันได้เด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
มันก็บ่มีไผหรอก
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าพ่อมาน่าจะรวยขอบคุณค่ะ ตอนนี้ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ตัวนี้ห้องสามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันแม่สาวน้อย สูงเท่าใดเนี่ยค่ะในห้อยเขียว สูงร้อยสามสิบเด้อค่ะ เครื่องดำกกหางใหญ่หางยาวค่ะ ลดได้หลายบ่ค่ะนี่
เงินมันทั้งหน่วย
หลายเติบเด้อค่ะ
ขายเงิน
งามๆค่ะตัวนี้
ให้มันรูปนี่
ตัวที่สองในห้องเท่าใดนี่ค่ะ
เออรูปบ่ได้ขายรูปขายเก่านั่นล่ะ
สองหมื่นห้าร้อย ตัวน้อยๆน่ารักเด้อค่ะ แม่สาวน้อยคือกัน แม่สาวน้อยนี่จักเดือน ได้ปีหนึ่งพอดีเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหก
สี่สี่หนึ่งหกในหอยเขียว ถุงสีอุดมเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่ลูกในห้องเท่าใดก็ค่ะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย แม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
มันสามตัวหรือเปล่ากล้วย
แม่เพิ่นให้ลูกมาสามโตแล้วเด้อค่ะ สูงประมาณร้อย สามสิบได้
ประมาณนั้น
แต่ภาพเบิ่งเล็บเพิ่นค่ะ เล็บก็โอเคอยู่ค่ะ ลูกเพิ่นอายุเท่าใดนี่ค่ะ
ปีหน่อยๆปีนี้ก็ประมาณนี้ละ
ปีหน่อยๆเด้อค่ะ ลูกตัวผู้เด้อค่ะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับ
ลดได้หลายอยู่บ่ค่ะ
บ่หลายครับ
ลดบ่ได้หลาย มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่ครับ
บ่มีเด้อค่ะ ไม่หอยหยังก็ค่ะ
พ่อโชคครับ
พ่อโชค มาแต่ไส
ทุ่งศรี
กรุงศรีอุดมแล้วค่ะบ่มีเบอร์โทร
บ่ครับ
เดี๋ยวไปตัดออกเอาได้ยามคุยจังสิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้อยหกสิบสอง
ห้องหกสิบสองแม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ในในลูกแรก
ตัวนี้ลูกแรก ลูกเพิ่นจักเดือนเนี่ยค่ะ
ลูกได้หก
ลูกได้หกเดือนแล้วค่ะ ลูกแดงดีขนาดเลย เพียงแต่ว่ามันเครื่องแดงเนาะ
ครับ
แต่ว่าสีงามขนาด โตกันใหญ่นำค่ะ
เออ
หกหมื่นสองพันทั้งแม่ทั้งลูก แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเลยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเครื่องแม่เพิ่นกันค่ะ
อันลูกมันได้ขายแล้ว
ขายลูกมันไปแล้ว
เออเหลือแม่มันสามอันสามสามสิบสอง
อ๋อ แม่เพิ่นสามสิบสองขายลูกไปเท่าใดแล้ว
ขายลูกไปอัน สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าแต่ว่าเขาบ่ทันเอาไปซื่อๆเหลือแต่แม่
เขาบ่ทันเอาไป
ตอนนี้แม่ท้องไหมยัง
ท้องท้อง
ท้องได้จักเดือนแล้วค่ะ
ท้องเลยสองเดือน
ท้องได้สองเดือนผสมยังมากค่ะเนี่ย
สมสมไอ้หัว
ทับโต
เออทับโต
ทับโตมาเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
ศูนย์หก หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดพอชาลี่มาได้ไสค่ะเนี่ย
ครับ ทุ่งเพียงทุ่งเพียง
บันทุ่งเพียง น่าจะรวย ขอบคุณค่ะ
แม่มัน
เบิ่งบรรยากาศตลาดนิดนึงค่ะ คึกคักอยู่ค่ะมื้อนี้ งัวเริ่มหลายแล้วค่ะช่วงนี้ คนซื้อก็หลายอยู่ค่ะ ในห้อยก็หลาย ห้องเท่าใดค่ะแม่เนี่ย
ห้าหมื่นสี่พันหาครับ แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกเด้อค่ะห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยลูกต้นน้อยๆนะบ่
แน่น
ลูกโตแม่เด้อค่ะ ลูกตัวแม่ตัวผู้
ลูกตัวแม่ครับนี่นี่ยางโกเลย
ลูกตัวแม่เด้อค่ะนะฮักนะฮัก
อืม
ลูกจักเดือนนี่
ใช่ครับ
ลูกได้จักเดือนนี่
ลูกได้สองเดือนเนี่ยครับ
ลูกได้สองเดือนนะคะ เครื่องแดงค่ะสูงประมาณร้อยสามสิบบวก
จะค่ายค่ายตัวงามมันขึ้นตัวแข็งบอกไอ้
รถได้หลายบ่ค่ะแม่ลูกเนี่ย
รถได้แน่จักหน่อยครับ
รถได้แน่จักหน่อยเด้อค่ะ นี่นี่จักโตมื้อนี่
นี่ครับแม่สาว
แม่สาวนี่ห้องเท่าใดนี่ค่ะ
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันจักปีแม่สาว
ประมาณสองปี
ประมาณสองปีเด้อค่ะ สูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยสามสิบหกกิโล
รถได้หลายบ่ค่ะแม่สาวนี่
รถได้แน่จักหน่อยกันครับ
รถได้แน่จักหน่อยบ่มีตำหนิแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ เครื่องเพิ่นดำหรือแดงได้ไปเบิ่งกัน
ดำแดง
สามหมื่นสาม
เครื่องดำแดงเด้อค่ะบ่ดำอย่างเดียว แดงๆนิดๆ
ปิดได้หน่อย
ขอเบอร์โทรนำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ครับพ่ออิงทุ่งศรีอุดม
พ่ออิงทุงศรีอุดมนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะแม่นี่
เจ็ดเจ็ดสองครับ
เจ็ดหมื่นสองครับ
เจ็ดหมื่นสอง
ครับผมเอาครับแม่สาว
แม่สาว สูงเท่าใดนี่ค่ะ แม่สาวเนี่ย
เท่าไหร่ละเสียสูงเท่าไหร่เสียซ้ำนี่
ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกแล้วค่ะ เบิงเล็บเบิงหนาเพิ่นนะคะ
ครับ
เครื่องดำกกหางใหญ่หางกระยาวค่ะ
เรียบงามเครื่องดำครับ ครับครับครับ
ตอนนี้เพิ่นท้องได้จักเดือนแล้วค่ะตอนนี้
ผ่านรอบไปสองรอบครับผม
ผ่านสองรอบแล้วผสมั
คร บ
เลดแลมโบ้
ครับครับที่ที่เขารอบที่สามที่วันที่ที่ห้าครับเขารอบที่สามครับ
ผสมแลมโบ้เลยค่ะ
ครับครับครับ
ลดได้หลายบ่ค่ะตอนนี้
ครับรถได้นิดๆครับผม
ลดได้นิดนิดมีตำหนิหยังบ่ค่ะ
ครับผมมีอย่างดอกครับที่สำนี้
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ
นี่ครับคันว่าผู้มักว่ามันขาวกันมีนิดๆครับนิดๆนะครับผม
มีขาวนิดๆบ่หัน ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองแปดหก
สองแปดหก
แปดห้า
แปดห้า
ครับพอเติมครับผม
พอเติมมันได้ใส่ค่ะเนี่ย
เดียดครับผม
มาแต่เดทเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองพันแม่สาวอายุเท่าใดเนี่ยค่ะ
สาวเพื่อนครับเจ้าของอายุสามปี
แม่สาวสามปี
แม่น
อ้าวมันคือบ่ทันท้องอยู่
เอ้ามันงัวหน่อยเนาะมันก็บ่ท้องแล้วมันบ่คือเด็กนักเรียนคู่มือนี่เลย
เอาจริงๆจังๆเนี่ยสามปีบ่
สามปีกว่ายังวะก็สิสามปีก็ว่าสามปีมันสามปีกว่าอยู่
อ๋อแต่บ่ทันมันขึ้นยัง
สมแล้วได้นั่นสมสองเดือน
ผสมผ่านรอบสองเดือนแล้ว
โตสุดโต
ผสมโตผ่านรอบสองเดือนแล้ว สูงประมาณร้อยสามสิบห้านี่แหละค่ะ
มันก็คือ
ลดได้หลายบ่ค่ะนี่
รถได้บ่หลายปานใด
ได้อันแล้วรถได้อันที่
รถได้อยู่หากบ่หลายปานใด
ลดได้อยู่บ่หลายเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
รถได้หลายรถได้หลายขันมัก
ลดได้หลายอยู่คันมาก ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
เจ็ดสองห้าห้า
เจ็ดสองห้าห้าพ่อหยังเนี่ยค่ะ
พอพอกอบ
พ่อกอบมาได้ใส่ค่ะเนี่ย
เดชอุดมเลย
เดชอุดมเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เลดเลด
หมื่นหกพันห้าร้อย
เออมันสิสมไม่ได้เนี่ยมันขึ้นได้เท่าหนึ่งแหละไม่ว่าสมแมนแมนแมนราคาห้องราคาห้อง
ง่วงก็โดน มันอายุเท่าใดตตปตแปด
มันสิสมแล้วจักจักเดือนสองปีสามปีละมั้ง
โอ้
มันขึ้นแล้วเท่าหนึ่งแล้วมันมีตัวเถิกสม
ลดได้หลายบ่ค่ะ
บ่บ่บ่ห้องหมื่นหกปัญหาห้องราคาเนื้อ
มีมาตัวเดียว
ตัวเดียวตัวนั้นเสียไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ดอกนะลูกหัวเจ้าของ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์สามหกหก
ศูนย์สามหกหก
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
แมน
พ่อใหญ่หน่อยน้ำยืนขอบคุณค่ะพามาแอบเบิ่งเพิ่นซื้องัวกันค่ะ แบบคนลุ่มหลาย
ตัวจึงไม่เสี่ยงเลย
งัวละ
ว่าปีปลายเลย ปีห้าเดือน ฮะ ว่าจะสมให้แล้วมันบ่ได้
ห้องตัวละเท่าใดนี่ค่ะ
พี่เตี้ยสามห้าครับ
ตัวละสามห้า
อ๋อตัวนี้สามเจ็ด
ตัวแรกนั่นสามหมื่นห้าพันตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
ครับ
เจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสอง มันอายุเท่าใดแต่ละตัวนี่
นะ
แต่ละตัวนี่อายุเท่าใดคะ
ตัวนี้ปีห้าเดือน
ตัวนั่นล่ะค่ะ
ตัวนี้สองปีปลาย
สองปีปลายสูงประมาณตัวละร้อยสามสิบนี่แหละค่ะเครื่องดำ เครื่องดำทั้งสอง
ครับ
รถได้หลายอยู่บ่ค่ะนี่
โอ้ก็บ่ได้รถได้หลายเลยครับเอาพอซ้ำหนึ่งนี่ละ
มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะเครื่องดำทั้งสอง
เบิ่งเอาโลดโจกเอาโลดน้ำนมมันนั่น
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสองสี่สี่ห้าศูนย์ห้า
หนึ่งสองสี่สี่ห้าศูนย์ห้าในห้อยหยังเนี่ยค่ะ
พอติ้วครับ
พอที่มาได้สายค่ะเนี่ย
นี่ดาวัดกลางเฮานี่
มันกลางเนี่ยเด้อค่ะ
เจ็ดพันครับมื้อละ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเผิง ขอบคุณค่ะ